พี่ต่วนจ๊ะเดี๋ยวฉันกับอิ่มเอาผ้าไปซักก่อนนะ
ผ้าอะไรของเองวะซักตอนนี้เนี่ย
ก็ผ้าที่คุณระยาท่านให้พวกเรามานะจ๊ะ
ซักเสร็จฉันว่าจะเอาไปอบดอกกระดังงากับดอกมะลิด้วยผ้ามันจะได้หอมกว่านี้
อืมนี่เฮ้อละสิ
ก็นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ตวนผ้าของคุณระยาเนี่ย ดีดีเนาะ
คุณระยาเนี่ยใจดีนะมีแก่ใจนึกถึงพวกเราด้วยอ่ะ
ก็แน่ละผู้รากมากดีเนี่ยเขาก็งามทั้งกายงามทั้งใจ ไม่เหมือนคนบางคนหรอกมักใหญ่ไฟสูง พอได้ดิบได้ดีก็จองหองพองขนเทียบท่านพวกเองจำไว้นะเว้ยคนพันนี้ อีกหน่อยขี้ขาดไปกินกับบาน
ว่าใครยายทอง
ไม่ได้ว่าใครอยากรับก็รับไปสิวะ
ยายทองเนี่ยท่าทางจะไม่อยากแก่ตาย ผ้าอะไร
สบายกับผ้าแถบนะจ๊ะ
เอามาให้ข้าดู
ก็แค่ผ้าสบายกับผ้าแถบธรรมดาพี่ทองเกลียวจะอยากดูไปทำไมจ๊ะ
ก็ถ้าเป็นผ้าธรรมดาพวกไอ้สองคนจะห่วงอะไรนักหนาเอามานี่ ข้าบอกให้เอามานี่ไง
คุณเจ้าขาคุณเจ้าขา
เกิดเรื่องแล้วหรือยายทอง
เจ้าค่ะเห็นท่าทางนางทองเกลียวเนี่ย ถึงพระเดชพระคุณแน่เจ้าค่ะคุณเจ้าขาของทองรีบไปดูดีกว่าเจ้าค่ะไปเร็ว
เอามาเดี๋ยวนี้ไม่เอาให้ออกมาเลย
ปล่อยนะพี่ยาพี่ทองเกลียวก็แค่ผ้าธรรมดาพี่จะอยากดูไปทำไม
เรื่องของข้าเอามานี่อย่านะตัวเอามานี่อยากลองดิข้าเนี่ยข้าบอกให้เอามานี่เอามานี่
นางทองเกลียวเอ็งจะอยากดูทำไมฮะเอาคืนนางจวนกับนางอิ่มมันไปเดี๋ยวนี้มันก็แค่ผ้าแถบกับผ้าสบายธรรมดา
ถ้าเป็นผ้าธรรมดาแล้วทำไมนางอิ่มกับนางจวนถึงห่วงนักหนา คุณหลวงให้ผ้าพวกมึงมาใช่ไหม
ไม่ใช่คุณระยะนั่นให้
ไม่ต้องมาโกหกข้ารู้ทุกอย่างหมดแล้ว อย่าหวังเลยว่าพวกมึงจะได้ใช้ผ้าของคุณหลวง
นี่มึงเป็นบ้าอะไรอีกเนี่ยฮะ
ก็มาสองคนให้ผ้าคุณหลวงอะ
ใครให้ท่าคุณหลวงเลิกบ้าได้แล้วพี่ทองเกลียว
มึงนั่นแหละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจวนจวนจวนโอ๊ยโอ๊ย มานี่เลยมึงให้ผ้าคุณหลวงใช่ไหม
นี่พี่ทองใครจะปล่อยให้พี่ตบอยู่ฝ่ายเดียวฉันก็มีมือมีตีนเหมือนกันนะ
อีจวน มึงตาย
ยายทองเอ้ยสากระใจข้านัก ยังพวกผู้หญิงหน้าด้านมาลุมตบกันเอง แต่คนอย่างพวกมัน ต้องเจอหนักกว่านี้แน่
อย่า อย่าตีกันพวกเองหยุดอย่า
คุณระยะ
จะ
จองเวรไว้ให้เธอลืมฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ